รักครั้งถัดไปจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณยังไงธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ เรามาเปิดไพ่นะคะว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ เขาจะมาเมื่อไหร่ เขาจะมาเมื่อไหร่ อัศวินถ้วย 5 ดาบ The Sun เขาจะมาเมื่อไหร่ The Fool 9 เหรียญ เขาจะมาในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้รอคอยอะไรเลยในเรื่องของความรัก มาในช่วงที่คุณโสดด้วย ช่วงที่คุณ ผิดหวังเสียใจกับเรื่องของความรัก ช่วงที่คุณมีบาดแผลสดๆใหม่ๆเลยนะ ก็จะมีคนคนหนึ่งเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า ชีวิตเราไม่จำเป็นจะต้องจมกับความทุกข์หรือว่าต้องจมกับอดีต เผลอๆคุณอาจจะยังเยียวยาไม่เสร็จเลยนะกับอดีตเก่าๆก็มีคนหนึ่งเข้ามาช่วยรักษาแผลใจทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่า รู้สึกว่าชีวิตมันมีความหมายขึ้น จะมีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาให้คุณค่า กับคุณน่ะ ถึงแม้ว่าคนในอดีตนะคะ จะไม่ได้ให้สิ่งนี้กับคุณก็ตาม มาดูซิ คนคนนี้น่าจะเป็นบุคคลที่ทำให้คุณเริ่มต้นใหม่ได้เร็วนะคะ ช่วงไหนก็ตามที่ธาตุดินอกหักอะ คุณอย่าไปคิดว่าคุณจะต้องเยียวยาคนเดียว หรือจะต้องโดดเดี่ยวคนเดียวนะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยเยียวยาคุณและทำให้คุณหายไวยิ่งขึ้น แล้วคุณก็จะลืมอดีต ความรักเก่าไปเลยอะ คือลืมความเจ็บปวดไปเลยอะค่ะ จริงๆมันไม่มีใครลืมใครได้หรอก แต่ความเจ็บปวดจากอดีตที่คนเก่าทำเอาไว้อะ คุณจะหายเพราะคนใหม่นะ The Fool ค่ะ The Fool 8 ดาบ คุณคิดว่าคุณน่ะไม่สามารถหลุดพ้นจากคนนี้ได้ อาจจะเป็นคนในอดีตนะ ไม่สามารถหลุดพ้นจากอดีตได้ นะคะ คุณอาจจะยึดติดไปเลยด้วยซ้ำว่าคุณไม่สามารถรักใครได้เท่ากับคนคนนี้ แต่เดี๋ยวมันจะมีการเริ่มต้นใหม่เข้ามา คนใหม่เข้ามา ทำให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองอะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้อง รักหรือยึดติดกับคนที่เขาไม่รักเราแล้วอะ เนี่ย ธาตุดินคุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะ กับความเจ็บปวดอะ Justice คือคนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณเห็นความจริงมากขึ้น ทำให้คุณเรียนรู้กับความเจ็บปวดโดยที่คุณไม่ต้องกลับไปเรียนรู้อีกอะค่ะ แสดงว่าคนใหม่ต้องเป็นคนที่ดีต่อใจสำหรับธาตุดินแน่นอน มาดูซิ ว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกอะไรบ้าง คนคนนี้คนใหม่เนี่ย ความรักครั้งถัดไปอะ เวลาเขาเข้ามาเขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกอะไรบ้าง 1 เหรียญเป็นไพ่ของการเริ่มต้นนะ จะทำให้คุณรู้สึกถึงความมั่นคงทางด้านอารมณ์อะค่ะ 1เหรียญ3เหรียญ3เหรียญทำให้ชีวิตคุณมีเป้าหมายมากขึ้นไหม เผลอๆเขาอาจจะเข้ามา ให้แรงบันดาลใจเปรียบเสมือนเป็นที่ปรึกษา รักษาให้กับคุณ เขาอาจจะเหมือนกับทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตการเริ่มต้นของเรามันมีความหมายอะ และมันจะทำให้เราอะเห็นเป้าหมายในตัวเองชัดขึ้นนะ เขาเข้ามาเปลี่ยนเราอะให้เราอะรักตัวเองมากขึ้นด้วยนะ รู้จักเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แสดงว่า energy ของเขาต้องไม่ธรรมดา เขาอาจจะทำให้คุณแบบไม่แคร์ อดีตอีกเลยก็ได้ค่ะ The Lover มีไพ่ของความรักเข้ามารักแท้ มันจะทำให้คุณเห็นว่าคนที่เขาพร้อมจะมอบรักแท้รักที่จริงใจให้กับคุณน่ะมันมี ไม่ใช่เพียงแค่คุณฝ่ายเดียวที่จะไปมอบให้กับใครก็ไม่รู้ที่เขาไม่เห็นค่าค่ะ กวางมองว่าคุณน่ะก็จะสร้างความรักของตัวเองขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะมอบให้เขากลับไปเหมือนกัน บางทีนะอดีตที่ทำให้เราเสียใจมันอาจจะเป็นสะพานที่ทำให้เราข้ามไปเจอรักที่แท้จริงก็ได้นะธาตุดิน แล้วก็มีไพ่อัศวินเหรียญ กวางมองว่าคนคนนี้น่าจะพาคุณไปในทิศทางที่ดีอะทำให้คุณโตหลายๆด้านเลย ไม่ว่าชีวิตที่มันมีเป้าหมายมากขึ้น การเงินที่ดีขึ้น การงานที่ดีขึ้น อาจจะพากันเติบโต นะคะ เหมือนกับช่วยเป็นแรงบันดาลใจ มีการสนับสนุน ร่วมกันและกันอะคือเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในด้านการสนับสนุนความฝันเป้าหมายชีวิตแบบนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทุกใบอะมันมาเป็นความมั่นคงหมดเลยอะค่ะ มั่นคงในด้านของการใช้ชีวิต มั่นคงในด้านของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เรามาดูกันซิว่า เขาคนนี้รู้สึกยังไงกับ ธาตุดิน เขาคนนี้รู้สึกยังไงกับธาตุดิน สองดาบ เขาคนนี้รู้สึกยังไงกับธาตุดิน สองดาบ ราชาดาบ เขาค่อนข้างที่จะ พิสูจน์ตัวเขาเองนะ เหมือนถ้าหากคุณนิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็พยายามจะให้คุณมองเห็นความหวังดีที่เขามีต่อคุณน่ะ เนี่ยเหมือนพิสูจน์ตัวเองว่าการเข้ามาของเขาว่ามันเป็นการเข้ามาด้วยความจริงใจถึงแม้ว่าเริ่มแรกเลยนะธาตุดินคุณอาจจะไม่ได้ยอมรับเขา ในความจริงใจเนี่ย ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้รู้ตั้งแต่แรกว่ามาจริงมาปลอมอะ แต่เขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นเองแหละนะว่า เขามาด้วยความจริงใจอะ ไม่ได้มาหลอกมาลวงอะนะคะ เห็นไหมเป็นไพ่8ไม้เท้า คือ energy เขากระตือรือร้นกับคุณมากๆอะ คืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มาไวด้วย ทำให้คุณรู้สึก ประหลาดใจอย่างไม่น่าเชื่อ นะคะ คือการเข้ามาของเขาทีแรกอะ คือเขาน่าจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณก่อนแบบตรงไปตรงมานะ แบบจู่โจม ซึ่งบางทีเราอาจจะมองในจังหวะความเร็วตรงนั้นมันเหมือน เขาต้องการเข้ามาเพื่อเอาผลประโยชน์อะไรกับเราหรือเปล่า คุณก็จะตั้งแง่ตั้งง่ามหรือตั้งข้อสงสัยไว้ก่อน ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดามากที่คุณจะรู้สึกกลัวแบบนั้นนะธาตุดิน แต่คนคนนี้เขาจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นเลยว่าเขาไม่ได้มาหลอกคุณนะ เขาไม่ได้มีนัยยะแอบแฝงผลประโยชน์อะไรทั้งนั้น เหมือนการเข้ามาของเขาอะที่มาทำอะไรดีๆให้กับคุณอะมันเหมือนเป็นการเข้ามาด้วยความเต็มใจ จากความรู้สึกของเขาจริงๆ นะคะ มีไพ่ความรักมานะ1ถ้วย แสดงว่าเขาต้องชอบคุณมากเลย โอ้โฮ High Priestess คุณมีแรงดึงดูดกับเขาเยอะมากๆเลยนะ กวางดูจากไพ่เนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนที่รักคนง่ายๆนะ ไม่ได้รู้สึกกับใครง่ายๆนะ แต่พอเขาเจอคนที่ใช่อะไรๆมันจะดูเหมือนง่ายไปหมด จำไว้เลยนะ ถ้าเราเจอคนที่ใช่ทุกอย่างมันจะง่ายมาก แต่ถ้าเราแบบยังไม่ได้เจอคนที่ใช่อะไรมันก็ยาก เนี่ยแล้วเหมือนธาตุดินอะคุณมีแรงดึงดูดกับเขามากๆเลยอะค่ะ บางทีแรงดึงดูดตรงเนี้ย มันอาจจะทำให้คุณเข้าใจไปอีกเมนหนึ่งว่าเขาเป็นคนที่ใจง่ายหรือเปล่า เป็นคนที่หวั่นไหวง่ายหรือเปล่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะ มันเป็นไพ่ของพลังของจิตวิญญาณ ซึ่งถ้าแปลใบเดียวอะมันจะหมายถึงความอ่อนไหว ความแปรปรวน ความไม่มั่นคงนะคะ แต่ทีเนี้ย มันมีราชาดาบมาเสริม2ดาบ ราชาดาบ4 4ถ้วยเหมือน ถ้าเขาไม่ได้เจอคนที่ชอบหรือคนที่ใช่อะเขาไม่ยอมลดอีโก้มาพิสูจน์ตัวเองเพื่อใครขนาดนี้หรอก แสดงว่าธาตุดินคุณจะต้องเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆอะ เขาถึงยอมที่จะ อ่อนโยนกับคุณน่ะ เพราะดูจากไพ่เนี่ยเหมือนเขาจะไม่ใช่คนอ่อนโยนอะไรนะ แต่พอเจอคุณในแบบที่มีแรงดึงดูดกับเขาอะ เขาก็น่าจะอยาก ที่จะอ่อนโยนกับคุณเองโดยอัตโนมัติอะค่ะ เขาอาจจะเลือกปฏิบัติกับคนด้วยก็ได้นะคนคนนี้ มาดูซิว่าเขาจะ action ยังไงกับคุณคะ ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ เขาจะพิสูจน์หรือว่า take action อย่างไรให้คุณเห็นบ้าง 6เหรียญมีการให้มีการเปย์เกิดขึ้นนะเนี่ย 6เหรียญ มีการให้ น้ำใจหรือเขาจะแสดงออกถึงความมีน้ำใจให้กับธาตุดินได้เห็นนะ เขาจะ action ยังไง 9ไม้เท้านะคะ 9ไม้เท้า เด็กไม้เท้า ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นเขาจะหามาด้วยความยากลำบากนะ กวางมองว่าเขาก็มีใจที่จะให้คุณนะ มีความเต็มใจแล้วเขามีความสุขในการให้อ่ะ แล้วก็มีไพ่ Devil เดี๋ยวกวางขอขยายไพ่ Devil ก่อนนะ Devil มาบอกอะไร มาบอกไพ่เด็กถ้วย แล้วก็มีไพ่ The Star โอ้โห ธาตุดิน เขาจะมีการให้โดยใช้ความรู้สึกกับคุณเยอะมากๆเลย เผลอๆการให้ของเขาอาจจะทำให้ตัวเขาลำบากด้วยนะเนี่ย แต่เขารู้สึกว่าเขาลำบากไม่เป็นไรอะ แต่คุณต้อง อยู่ใน safe zone ที่สบาย เพราะเขาตั้งใจที่อยากจะให้คุณรู้สึกสบาย หรือเขาอยากให้ อยากแบ่งเบาภาระในช่วงเวลาหนึ่งที่คุณลำบากก็ได้นะธาตุดิน เนี่ยคือสิ่งที่เขา action เหมือนเขาว่าจะรับรู้ความลำบากของคุณได้โดยที่คุณไม่ต้องอธิบาย แล้วมันอาจจะเกิดการช่วยเหลือ มันจะเป็นความบังเอิญหรือโชคชะตาให้เขารู้สึกแบบนั้นไม่รู้นะ หรือเขาจะอาจจะรู้สึกของเขาไปเองอะ แต่เขาจะมีความรู้สึกว่าถ้าเขาสามารถช่วยคุณตรงนี้ได้ คุณก็น่าจะสบายมากขึ้นหรือเปล่า นะคะ แต่มันอาจจะเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งอะไรที่ใหญ่โตอลังการ แต่คุณจะรับรู้ได้ถึงการให้ของเขาว่าเขาให้ด้วยความเต็มใจแล้วก็ความบริสุทธิ์ใจจริงๆอะธาตุดิน มาดูซิว่าถ้าเขาเข้ามาในชีวิตคุณแล้วอะนะธาตุดิน เขาจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีสำหรับคุณไหม เขาจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีสำหรับคุณไหมคะความสัมพันธ์นี้ มีไพ่ Temperance Wheel of Fortune นะคะ คนคนนี้เหมือนเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณเลยนะ มันเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ราชินีดาบนะคะ มีความเข้มแข็งขึ้น Hermit คุณจะได้เรียนรู้อะไรจากเขาเยอะนะ 1 ดาบ เขาจะมาช่วยคุณในยามที่คุณลำบากจริงๆนะธาตุดินเนี่ย เหมือนเขาจะเปลี่ยนความลำบากในชีวิตคุณให้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น หรือให้คุณน่ะมีโอกาสเติบโตมากขึ้น หรือเก่งขึ้นก็ได้อะ คนคนนี้นะคะ เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ด้วยนะธาตุดิน เขาอาจจะเป็นคนที่มีศักยภาพหรือมีความสามารถ ในแบบที่คุณคาดไม่ถึงอะ ในแบบที่คุณต้องการจริงๆอะธาตุดิน แต่เขาคนนี้จะเป็นคนที่ไม่โชว์พาวนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ดูติดดินไหม ดูเหมือนแบบ เหมือนจะไม่มีอะไรอะ แต่กวางมองว่าเขามีของในตัวเองที่เขาสามารถจะช่วยเหลือหรือให้ในส่วนนี้คุณได้นะเนี่ย หรือเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวคุณก็ได้เนี่ย มันเป็นการแบบ มันไม่ใช่เป็นการช่วยอย่างเดียวนะ แต่เหมือนให้คุณเรียนรู้ที่จะ หาทางออกให้กับชีวิตของตัวเองได้ด้วยอะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นผลดี กับชีวิตธาตุดินเลยล่ะ กวางมองว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนเลยล่ะ เรามาดูกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าคุณคบกันไปเนี่ย จะเป็นไปในทิศทางไหน ถ้าคุณคบกันไปเรื่อยๆอ่ะ จะเป็นไปในทิศทางไหนคะ 10 ดาบนะ 10 ดาบ 3 ไม้เท้านะคะ จะมีการมองอนาคตร่วมกันนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเริ่มจากไม่มีอะไรเลยอะ คือเหมือนต่างคนต่างมีแผลหรือต่างคนต่างติดลบหรือเปล่า 10 ดาบเนาะ มันดูเหมือนแบบ มันดูเหมือนนิ่งๆอะ มันดูเหมือนจะเริ่มต้นจากศูนย์หรือไม่มีอะไร แต่คุณกับเขาจะมองอนาคตร่วมกัน หรืออาจจะพูดถึงอะไรที่เกี่ยวกับอนาคตอะ จะเป็นไปในทิศทางไหน มีเรื่องของความสำเร็จการเติบโตด้วยนะ 6 ไม้เท้า อาจจะพากันเติบโตจริงๆนะเนี่ย แล้วก็มีไพ่อัศวินดาบเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจหรือมากระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกหรือเป้าหมายที่มันพังไปแล้วอะ คุณทั้งคู่อาจจะมีเป้าหมายในชีวิตแล้วมัน ปัญหาเยอะอุปสรรคเยอะอะ หรือต่างคนต่างมีความฝันแล้วความฝันนั้นมันดับลงอะ แต่คุณสองคนพอมาเจอกันแล้วอะอาจจะถูกกระตุ้นน่ะให้ทำตามความฝันให้สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ หรือว่าคุณทั้งคู่อาจจะมีความฝันเดียวกัน มีเป้าหมายเดียวกัน แล้วความฝันนั้นมันอาจจะถูกกระตุ้นให้คุณทั้งคู่อะพยายามร่วมกันใหม่ เหมือนโอเค ถ้าทำเดี่ยวๆแล้วมันไม่ work มันไม่ได้ไหนลองทำร่วมกันสิ เนี่ยมันก็จะมีการกระตุ้นกันและกันนะคะ ให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น คุณทั้งคู่น่าจะเป็นแรงสนับสนุนนะ ที่ทำให้ มีโอกาส มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต เดี๋ยวเรามาดูกันซิแล้วตัวธาตุดินคุณรู้สึกกับเขายังไงอะ ขอดูความรู้สึกธาตุดินที่มีต่อเขาหน่อยนะ ว่าตัวธาตุดินคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ตัวธาตุดินคุณรู้สึกยังไงกับเขา 2 เหรียญ ธาตุดินรู้สึกยังไงกับเขา 2 เหรียญ 8 เหรียญ Chariot ธาตุดินรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้ 4 ดาบ แล้วก็มีไพ่5เหรียญนะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเหรอ คุณก็พยายามมองเขาในแง่ดีนะคะ แต่คุณก็ยังมีความระแวงอะ แล้วก็ยังมีความไม่มั่นใจ ว่าการมาของเขาอะมันจริงจัง จริงใจจริงๆหรือเปล่า อาจจะเป็นระยะเวลาที่คุณมองว่า เวลาแค่นี้มันยังพิสูจน์อะไรในตัวเขาได้ไม่มาก คือคุณยังไม่สามารถที่จะฟันธงได้นะคะว่าคุณกับเขาจะไปต่อในระยะยาวได้ไหมเขาจะเป็นคนที่ใช่ไหม ซึ่งตัวธาตุดินคุณอาจจะยังตอบตัวเองไม่ได้จริงๆว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณไหม แต่คือรวมๆตอนนี้เขาดีอะคุณนะคะ การเข้ามาของเขาก็อาจจะเข้ามากระตุก ความรู้สึกกระตุกความกระตือรือร้นแรงบันดาลใจให้คุณน่ะอยากจะลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะเขาก็อาจจะมีส่วนที่เป็นแรงบันดาลใจตรงเนี้ยกับคุณได้จริงแต่ระยะยาวอะคุณมองว่ายังไงก็ต้องใช้เวลา นะคะฉะนั้นคุณอาจจะยังแบบไม่ได้ฟันธงหรือระยะเวลาแค่เนี้ยมันยังสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับคุณไม่ได้ 100% น่ะเพราะตัวคุณเองก็ไม่อยากทุ่มไป100เหมือนกันคุณก็กลัวเจ็บเหมือนกัน นะคะ เหมือนแผลเก่าเรายังไม่หายอะธาตุดินแล้วอยู่ๆก็มีคนหนึ่งเข้ามาแล้วก็มาทำดีกับเราอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เรากลัวอะเหมือนแบบ กลัวว่ามันจะพลาดอีกไหมนะคะเราตัดสินหรือวัดกันได้เพียงแค่เขาทำดีกับเราในช่วงแรกๆแบบนี้มันก็ไม่ใช่ไง เรามาดูกันเนาะ มาดูกันค่ะว่าคุณกับเขาเนี่ย ควรจะระวังตัวในอะไรบ้างในเรื่องของความสัมพันธ์ตัวธาตุดินน่ะ ควรที่จะระวังตัวอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ไหมคุณควรระวังเรื่องอะไร อัศวินไม้เท้า เจ็ดดาบความระแวงที่เยอะเกินไปนะบางทีความระแวงที่เยอะเกินไปมันอาจจะไปสร้าง ความไม่มั่นใจให้กับเขาได้นะ มันอาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้เขาอาจจะเป็นฝ่ายทุ่มเทแต่คุณจะเป็นฝ่ายสังเกตแล้วคุณระแวงเยอะอะคุณคิดอะไรเยอะจนบางทีคุณนิ่งคุณยังไม่ได้แสดงออกให้เขารับรู้ได้ว่าคุณรู้สึกยังไง เขาอาจจะมองว่าเฮ้ยเขาพยายามอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า เขาอาจจะเข้าใจไปใน เมนนั้นได้นะซึ่งตัวธาตุดินเองคุณก็ต้องแบบมีการสื่อสารกลับไปบ้างนะคะ คุณจะเป็นผู้สังเกตอย่างเดียวไม่ได้นะธาตุดินคุณต้องทำอะไรบางอย่าง ให้เขารู้สึกได้เหมือนกันว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันดีใช่ไหมหรือมันไม่ดียังไงคือธาตุดินคุณต้องชัดเจนนะอย่าเอาแต่นิ่งนะคะ ไม่งั้นน่ะเขาจะเข้าใจคุณผิดได้ จริงๆตัวธาตุดินคุณก็มีใจนะคะแล้วก็รู้สึกดีนั่นแหละรู้สึกดีกับเขาเนี่ยดูจากไพ่ก็รู้สึกดีแต่ก็ให้ระวังความนิ่งของตัวเองอะเหมือนคุณอยากจะแสดงออกกับเขานะแต่คุณ ความระแวงของคุณมันเยอะจัดจนบางทีคุณไม่กล้าจะแสดงออกอะไรไปเยอะอะค่ะคุณกลัวว่าเราจะรู้สึก มากไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยคุณกลัวว่าคุณจะเป็นฝ่ายทุ่มเทเสียเอง ความรักเนาะ การที่เราจะรักใครมันก็ต้องมีความพยายาม ความพยายามจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเห็นค่าในตัวเรา เหมือนที่คุณเห็นความพยายามของเขา คุณก็จะเห็นคุณค่าในตัวเขาใช่ไหม แต่ทริคเนี้ยมันจะใช้ไม่ได้ผลกับคนเลว โอเค ถูกต้องเปล่า แต่ทริคเนี้ยมันจะใช้ได้ผลกับคนที่ดี คนที่สมควรจะได้รับ อย่างเช่น เขาพยายามเพื่อคุณ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ แล้วคุณก็เห็นคุณค่าในตัวเขา และคุณก็พยายามกลับเพื่อเขาเหมือนกัน แบบนี้ เขาจะช่วยให้ความสัมพันธ์เนี้ยเติบโตไปในด้านไหนบ้างคะธาตุดิน เขาจะช่วยให้ความสัมพันธ์เนี้ยเติบโตไปด้านไหนบ้างคะธาตุดิน Hierophant เป็นคู่ partner คู่ partner ที่ดีไหม อดีตนะคะ มันทำให้คุณเห็นความหมายในชีวิตของปัจจุบัน ทำให้คุณไม่ต้องไปย้อนนึกถึงอดีตอะ ทำให้คุณเปลี่ยน mindset ความคิดใหม่ ทำให้คุณมองโลกในแง่ดีขึ้น ธาตุดิน 6ถ้วย บางทีก็ต้องขอบคุณอดีตเหมือนกันนะ ที่ทำให้คุณเรียนรู้จากความเจ็บปวด และทำให้คุณน่ะรู้จัก ก้าวข้ามผ่านอดีต เพื่อมารู้จักคนคนเนี้ย คนปัจจุบันเนี้ย 3ดาบ5ไม้นะคะ คนปัจจุบันนะคะ จะมาสร้างความทรงจำใหม่อะ เพื่อต่อสู้กับอดีตที่ มันพังอะค่ะ ซึ่งตัวธาตุดินคุณน่าจะมีอดีตอะไรที่มันเต็มไปด้วยแผล ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ชีวิต การงาน การเงิน ครอบครัว เพื่อนฝูง หรือแม้กระทั่งความรักก็ตามนะคะ แต่คนคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยน mindset คุณนะ จะเข้ามาทำให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ อะฮะ เรามาดูบทสรุปค่ะ บทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา The World The World ราชินีไม้นะคะ ราชาเหรียญ เป็นไพ่ โซเมตมาเลยนะ เป็นไพ่คู่ แล้วก็มีไพ่8ถ้วย เห็นไหม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คุณทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่เดินออกมาจากอดีตด้วยกันทั้งคู่เนาะ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ คือเป็นความสัมพันธ์ที่เห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน ซึ่งอดีตธาตุดินคุณอาจจะไม่ได้รับคุณค่าในเรื่องของความรักเลยจากใครทั้งนั้น แต่ถ้าคุณเจอคนที่ถูกต้องนะ คนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆอ่ะ มันจะเริ่มจากการเห็นคุณค่ากันตั้งแต่แรก ถ้าการเริ่มต้นความสัมพันธ์มันถูกตั้งแต่แรก เดี๋ยวมันจะถูกหมด แต่ถ้ามันผิดตั้งแต่ต้นมันก็จะผิดไปทั้งหมด นะคะ แต่กวางมองว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องนะ เนี่ย The World มาพูดถึงจักรวาล จักรวาล Universe นะคะ ราชินีไม้เท้าคือพลังอำนาจอะ ราชาเหรียญ ราชินีเหรียญเนี่ยก็เป็นไพ่คู่ twin flame ไพ่ soulmate ไพ่เนื้อคู่ขึ้นมาเลย แสดงว่าคุณสองคนน่ะ มีความล้มเหลวจากอดีตหรือมีประสบการณ์อะไรที่มันคล้ายๆกันน่ะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยพอมาเจอกันน่ะ มันก็เรียนรู้ที่จะให้คุณค่าซึ่งกันและกัน นะคะ โอเค คนที่เห็นคุณค่าคนอื่น มาเจอกันน่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขา เวลาที่เหมือนทุ่มเทอะไรลงไปอะ มันก็จะเห็นคุณค่าของกันและกัน แล้วก็ไม่ได้มองข้ามนะคะ มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะ กวางเห็นราศีอะไรบ้างเนี่ย มีสิงห์ มีพฤษภนะคะ มีกรกฎนะ มีกุมนะคะ มีกันย์ มีมังกร มีธนู มีชาวมีน มี ชาวตุล มิถุนนอกนั้นเป็นธาตุราศีอะไรก็ได้ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอด ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย